โอ้ เข้าหน้าเหี่ยวเลย สวัสดีครับวันนี้เจอกับบ่าวช้างอีสานเกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรอบปลาช่อนนะครับรอบปลาช่อนที่เราได้ดักไว้ว่าเช้านี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ นี่ครับ หมายของเขากับบรรยากาศของเขา เอาให้เขาผ้ายางไปเบิ้งครับ โอ้ดูโอ้คือลึกจัง อุ้ย นี่ครับ นี่ครับรอบหลังนี้ครับหนึ่งหลัง เดี๋ยวเราไปดูครับ อุ้ยมีตัวพี่น้องมีตัวมีตัวเอาเดี๋ยว ถ่ายดูครับพี่น้อง เบิ้งนะครับพี่น้องยกเบิ้ง อู้ อู้ อืม นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ มันมันครับพี่น้องมันมันครับเอาอีกปลดปลาครับ เตะมาแล้วครับหนึ่งตัว ตัวก็ประมาณ ตัวประมาณไซโลครับ ประมาณโลเออโลสาม ประมาณโลสามโลสี่นี่แหละ อันนี้จน หูขนาดโตได้ครับว่า ปลา ตัวเท่านี้ประมาณจักโลครับ ได้มัน ดูครับเริ่มเป็นเสี้ยนแล้วนะ รู้จักน้ำหนักปลาแล้ว นี่ก็ประมาณนี้ว่าโลสาม โลสามโลสองครับมันประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวไป ใส่ขึ้นไปครับ ครับพี่น้องครับเบิ้งโตกันครับ อยากจะมีโตอยู่ด้วยนี่ มาดูกันได้เลยครับ โอ้ เข้าหน้าเหี่ยวเลย โอ้สองแต้มครับ สองแต้มสองแต้มว่ามันอยู่เป็นหัวใหญ่ๆมันหัวผสมกันตัวนี้โอ้ตัวน้อย ใส่หอดโลบ่ว่าตัวนี้บ่หอดโลเลยครับตัวนี้ ใส่ฉีด โอ้พี่น้องมาทานมาทาน ตัวนี้ตัวหน่อยกว่า ตัวหน่อยกว่าของเฮาเลยนี่ ปล่อยมันครับพี่น้องตัวน้อยเดี๋ยวค่อยเอามันตอนใหญ่ อุ้ยเอาแล้ว ปล่อยรถพี่น้องมัน ตัวน้อยเอาตัวเดียวพอ บ่หอดไซส์ ไซส์ไม่ตามที่ต้องการเลยครับ เอาตัวเดียวพอ